ข้อ 11 การแสดงประเภทใดเหมาะแก่การจัดขึ้นในวันขึ้นปีใหม่ กอไก่จินตลีลาประกอบเพลงพ่อของแผ่นดิน ขอไข่รำอวยพร คอควายโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนขาดเศียรขาดกรอน งองูรำดาบ เขาถามถูกไหมว่าการแสดงในข้อใดในข้อกอไก่ถึงข้ององูเนี่ยที่เหมาะแก่การใช้ในการอวยพรในวันขึ้นปีใหม่ ถามว่าในวันขึ้นปีใหม่ควรจะแสดงอะไรดี น้องคิดภาพดูนะเวลาขึ้นปีใหม่เขาก็ต้องการสิ่งดีๆถูกไหม ต้องการคำอะไรเอ่ย คำอวยพรถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรจะแสดงอะไรก็ควรจะใช้อะไรที่มัน มองก็สบายหูสบายตาฟังแล้วมันดูเป็นคำที่ไพเราะใช้อวยพรให้เกิดแต่สิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่นั่นเองถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องก็ดู กอไก่จินตลีลาประกอบเพลงพ่อของแผ่นดิน อันนี้ควรทำในวันไหนวันพ่อถูกไหมเพราะเป็นการเฉลิมฉลองพระเกียรติถูกไหมว่าเป็นการเต้นประกอบเพลงให้เห็นถึงความสำคัญของในหลวง ดูว่าพระองค์เนี่ยทรงทำอะไรเพื่อเรามาบ้างแล้วก็ให้เพลงมันแบบขับกล่อมเราให้เรามีความสุขนั่นเอง ส่วนข้อขอไข่ลำอวยพร บอกแล้วว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยเขาก็ต้องการคำอวยพรให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตเพื่อเริ่มต้นปีใหม่ถูกไหม เพราะฉะนั้นคำว่าลำอวยพรเนี่ย ก็คือเป็นการรำจริงๆแล้วความหมายของมันก็คือเป็นเหมือนเป็นคนที่รำเนี่ยเป็นเหมือนนางฟ้ามาให้พรโดยที่ผู้ถือพานเนี่ยน้องเคยเห็นคนรำอวยพรปีใหม่ใช่ปะเขาก็ใส่ดอกไม้ไว้ในพานแล้วก็โปรยไปมันก็เหมือนเรามาแจกความสุขเรามาแจกสิ่งดีๆให้แก่คนที่อยู่ในบริเวณนั้นส่วนใหญ่เขาก็ใช้การรำอวยพรในการ เป็นการแสดงในวันขึ้นปีใหม่ได้นั่นเองพบบ่อยเนาะโดยเฉพาะในโรงเรียนหลายโรงเรียนจะมีการรำอวยพรโชว์เยอะแยะเลยถูกปะส่วนข้อคอควายโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนขาดเศียรขาดกรส่วนใหญ่โขนจะใช้แสดงแบบในเชิงอะไรที่เป็นทางการนิดนึงถูกไหมดูให้คนเราซาบซึ้งถึงศิลปะถึงความสวยงามก็จะไม่ใช้ในวันที่เป็นเรื่องของความรื่นเริงการอวยพรอะไรอย่างนั้นส่วนข้ององูลำดาบมันเหมือนว่าทำให้เกิดความตื่นเต้นเห็นถึงศิลปะการต่อสู้ของไทยถูกปะมันเหมาะไหมมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะจัดในวันเกิดถูกไหมขอโทษค่ะในวันปีใหม่เพราะฉะนั้นใน4ข้อนี้ข้อที่เหมาะสมที่สุดที่จะจัดในวันปีใหม่ก็คือการรำอวยพรนั่นเองเป็นเหมือนว่าอ๋อขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆในชีวิตรำอวยพรก็คือดูแล้วก็สวยสบายตาแล้วก็จังหวะก็ลื่นหูแล้วก็สวยงามเหมือนมีคนมาโปรยดอกไม้โปรยพรให้เกิดพบแต่สิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่นั่นเองฉะนั้นข้อที่เหมาะสมที่สุดก็คือข้อขอไข่นั่นก็คือรำอวยพรเนาะส่วนข้ออื่นๆก็เหมาะที่จะใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ ข้อ 12 ข้อใดกล่าวถึงสิ่งที่ได้จากการชมนาฏศิลป์พื้นเมืองได้ถูกต้องที่สุดกไก่ ความสนุกสนาน การแปลแถวและความสวยงาม ขอไข่ ความเป็นอยู่ สภาพแวดล้อมศิลปะและวัฒนธรรม คอควาย อารมณ์นักแสดง เครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ งองู ดนตรี เครื่องแต่งกายและท่ารำมาดูนะ เขาถามถูกปะว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการชมนาฏศิลป์พื้นเมือง น้องก็ดูนะคำว่าการชมนาฏศิลป์พื้นเมืองถามว่าเวลาเราชมเราควรจะยึดอะไรถูกไหมถามน้องต้องดูก่อนว่าปกติแล้วนาฏศิลป์มันมีหลายแบบถูกปะนาฏศิลป์พื้นเมืองคืออะไรนาฏศิลป์พื้นเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเรามีเนี่ยก็เป็นการแสดงหรือเป็นการร่ายรำที่สะท้อนถึงอะไรเขาก็ต้องสะท้อนถึงเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนั้นๆถูกไหม ซึ่งเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนั้นๆก็แตกต่างกันไปอย่างเช่นน้องเคยได้ยินเซิ้งไข่มดแดงไหมอันนั้นเขาก็เป็นท้องถิ่นทางภาคอีสานถูกปะก็มีท่าต่างๆซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะเพราะฉะนั้นนาฏศิลป์พื้นเมืองเนี่ยก็จะสะท้อนถึงเอกลักษณ์เน้นว่าเอกลักษณ์ก็คือเฮ้ยมันเด่นที่จำเพาะของบริเวณนั้นเท่านั้น ก็จะเน้นในแง่ของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีการดำรงชีวิตรวมไปถึงแบบสภาพแวดล้อมที่อยู่โดยรอบนอกจากนี้ยังแบบ พูดถึงความเชื่อต่างๆอีกด้วยเนาะเพราะฉะนั้นคำว่าเอกลักษณ์ในที่นี้น้องก็ต้องดูให้กว้างก็ต้องดูทั้งในแง่ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีสิ่งแวดล้อมรวมถึงวิถีชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องดูเขาถามว่าการชมศิลปะนาฏศิลป์ที่เป็นพื้นเมืองเนี่ยอันไหนสำคัญที่สุดถูกต้องที่สุดกอไก่อยู่ที่ความสนุกสนานหรือเปล่าอยู่ที่ความสวยงามหรือเปล่าไม่ใช่ประเด็นถูกไหมอยู่ที่ความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมศิลปะและวัฒนธรรมเอ๊ะตะกี้เหมือนที่พูดไปเลยถูกไหม ส่วนข้อคอควายบอกว่าอยู่ที่อารมณ์นักแสดงเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์เราจะเห็นว่าข้อคอควายงองูเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในนาฏศิลป์ที่เป็น ตัวหลักมากกว่าแบบโขนหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นการละเล่นที่ค่อนข้างเป็นทางการเป็นในเมืองหรือในพระบรมมหาราชวังในเขตพระราชฐานเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นในแง่ของความสามารถของนักแสดงเครื่องแต่งกายดนตรีจังหวะท่ารำต้องเป๊ะแต่ถ้าเป็นการพูดถึงนาฏศิลป์พื้นเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชีวิตความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมอะว่าแบบเขาสะท้อนอะไรออกมามากกว่าเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้น้องก็ต้องตอบข้อขอไข่คือเขาเน้นในแง่ของ ศิลปวัฒนธรรมความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมความเชื่อต่างๆนั่นเองเป็นการสะท้อนออกมาในแง่ของนาฏศิลป์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นน้องต้องเคยได้ยินแน่นอนว่าเคยมีคนกล่าวไว้ว่าถ้าเราต้องการอยากรู้ว่า เนี่ยศิลปะหรือวัฒนธรรมรวมถึงสภาพแวดล้อมของ ต่างประเทศในเขตชุมชนนั้นๆเนี่ยเป็นยังไง บางทีเขาก็จะให้ดูเป็นพวกของไปศึกษาดูซิว่าศิลปะเขาเป็นยังไงภาพวาด หรือว่าตามวัดตามกำแพงมีการปั้นมีการจัดแกะสลักอะไรไว้ไหมรวมถึงดูเป็นพวกศิลปะการละเล่นการต่อคำต่อเพลงอะไรเงี้ยก็จะเป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะก็คือสะท้อนถึงในแง่ของความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมศิลปะและวัฒนธรรมนั่นเองนะ ข้อ 13 การแสดงในข้อใดกล่าวได้ถูกต้องกไก่ฟ้อนสาวไหมเป็นการแสดงที่สื่อให้เห็นถึงขั้นตอนการดูแลตัวไหม ขอไข่เซิ้งเป็นการแสดงของภาคกลางของไทยที่แสดงออกถึงความสนุกสนาน คอควายรำกองยาวหรือรำเถิดเทิงเป็นการแสดงพื้นเมืองภาคกลาง งองูโนราเป็นการแสดงของภาคใต้ซึ่งใช้หนังวัวหนังควายแกะฉลุลายเป็นตัวละครต่างๆอ่ะทีนี้ดูตรงนี้นะเขาถามถูกไหมว่าข้อใดถูกต้องเจอโจทย์ดูเสมอเขาถามข้อผิดเขาถามข้อถูกเนาะเพื่อที่จะได้ตอบให้ถูกจะได้แบบเรารู้แล้วเราจะได้ไม่พลาดเนาะกอไก่บอกว่าฟ้อนสาวไหมเป็นการแสดงที่สื่อให้เห็นถึงขั้นตอนการดูแลไหมจริงเปล่าไม่จริงถูกไหมน้องเคยเห็นเขาฟ้อนสาวไหมไหมเขาทำท่าไงเขาทำท่าดึงมืออย่างนี้ถูกไหมคือพี่ไม่สามารถแสดงให้ดูผ่านทางจอได้ยังไงถ้าเกิดอยากเห็นจริงๆไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตดูนะมันเป็นจังหวะการดึง ซึ่งการดึงอย่างเงี้ยเขาหมายถึงเป็นการสาวไหมจากตัวไหมไม่ใช่เป็นการดูแลตัวไหมการสาวหมายถึงว่าเป็นกิริยาที่ดึงไหมออกจากตัวมันเพื่อให้ได้เส้นไหมไปใช้ในการทอผ้าอันนี้ซึ่งเป็นการแสดงถึงวิถีชีวิตอย่างหนึ่งถูกไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องข้อนี้ผิดโทษทีค่ะส่วนข้อขอไข่เซิงพี่ถามว่าเซิงเป็นอะไรเซิงเป็นการแสดงของภาคอีสานถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าเซิร์ฟเป็นการแสดงของภาคกลางถูกหรือผิดผิดถูกไหมแต่ว่าเป็นการแสดงออกถึงความสนุกสนานอันนี้ถูกต้อง อ่ะข้อคอควายรำกองยาวหรือรำเถิดเทิงเป็นการแสดงของภาคกลางรำกองยาวหรือรำเถิดเทิงเนี่ยเป็นการแสดงของภาคกลางถูกต้องเลยถูกไหมส่วนข้ององูบอกว่าโนราเป็นการแสดงของภาคใต้อันนี้ถูกต้องที่ใช้หนังวัวหนังควายแกะฉลุอันนี้ผิดเพราะว่าอะไรการที่เอาหนังมาแกะสลักอันนี้เป็นตัวละครต่างๆเขาไม่ได้เรียกโนราเขาเรียกว่าหนัง ตะลุงแต่ว่าโนราคือเป็นการที่มีผู้หญิงถูกไหมเป็นการไล่ลำที่คล้ายๆเปรียบเทียบกับนกโนราก็เหมือนนกถูกไหมเป็นผู้หญิงที่เขาจะมีชุดสวยๆที่เขาลำกันทางภาคใต้เยอะๆเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะเพราะว่าโนราไม่ใช่การแสดงโดยใช้หนังวัวหนังควายแต่เนี้ยคือ หนังตะลุง เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยข้อที่ถูกต้องน้องต้องตอบข้อคอควายนั่นเองนะก็คือรำกลองยาวเนี่ยเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคกลาง ส่วนข้ององูผิดที่ตรงว่ามันคือหนังตะลุง ส่วนข้อกอไก่ไม่ใช่เป็นการดูแลตัวไหมแต่เป็นการสาวไหมเพื่อใช้ในการทอผ้า ส่วนข้อขอไข่เซิงไม่ใช่ภาคอีสานแต่ไม่ใช่ภาคกลางแต่เป็นภาคอีสานนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องน้องต้องตอบข้อคอควายนะคะ ข้อ 14 วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์สามารถนำไปจัดการแสดงอะไรได้บ้าง กอไก่โขนหนังใหญ่ ขอไข่หนังใหญ่กองสะบัดชัย คอควายกองสะบัดชัยหนังตะลุง งองูหนังตะลุงละคร อ่ะทีนี้ดูนะเขาถามเรื่องถูกไหมว่ารามเกียรติ์ใช้ในการแสดงอะไรได้บ้าง น้องก็ต้องรู้ก่อนว่ารามเกียรติ์เนี่ยถือเป็นการแสดงที่ใช้ค่อนข้างเป็นทางการอยู่แต่ในพระราชสำนักถูกไหมไม่ได้ใช้ในการเล่นละครทั่วไป เพราะฉะนั้นรามเกียรติ์เนี่ยสามารถนำไปดัดแปลงใช้ได้อยู่แค่2อย่างคือ 1 ใช้เป็นโขนกับ2คือใช้เป็นการแสดงหนังใหญ่เท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องต้องตอบได้เลยทันทีว่ารามเกียรติ์เนี่ยนะเป็นบทละครที่เฉพาะมากๆใช้ได้แค่โขนกับหนังใหญ่ตรงกับช้อยข้อกอไก่ ส่วนกองสะบัดชัยไม่ใช่ถูกไหมกองสะบัดชัยเป็นกองที่ใช้ทางภาคเหนือถูกไหมมีท่าทางไล่ลำที่เฉพาะตัว หนังตะลุงก็ไม่ใช่เหมือนกันไม่สามารถนำรามเกียรติ์มาใช้ในเรื่องหนังไม่สามารถนำรามเกียรติ์มาใช้ในการเล่นหนังตะลุงได้เนาะ เพราะว่าหนังตะลุงกับละครอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพื้นเมืองถูกไหมเกี่ยวกับวิถีชีวิตไม่ใช่เกี่ยวกับพวกรามเกียรติ์เจ้ายักษ์อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นน้องต้องรู้เลยทันทีว่าถ้าพูดถึงรามเกียรติ์เป็นบทละครในพระราชนิพนธ์ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นใช้ในพระราชสำนักแสดงได้อยู่2อย่างคือ1โขน2หนังใหญ่ตรงกับช้อยข้อกอไก่เท่านั้นนะคะ ข้อ 15 เพลงชาวไทยในรำวงมาตรฐานใช้ท่ารำใด กอไก่ท่าสอดสร้อยมาลา ขอไข่ท่ารำยั่ว คอควายท่าชักแป้งผัดหน้า และงองูท่ารำสายอ่ะทีนี้เรามาดูนะเขาถามเพลงชาวไทยถูกไหมน้องทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรำวงมาตรฐานมีทั้งหมด10เพลงถูกไหมแต่ละเพลงจะมีท่าเฉพาะแตกต่างกันออกไปท่าสอดสร้อยมาลาใช้กับเพลงอะไรนะมีใครจำได้บ้างงามแสงเดือนถูกไหมมีใครเคยร้องเป็นบ้าง อะไรนะงามแสงเดือนมาเยือนสองหน้างามใบหน้ามาสู่วงลำถูกไหมอันนี้คือใช้ท่าสอดสร้อยมาลา ส่วนท่ารำยั่วพบในเพลงอะไรนะเพลงดอกไม้ของชาติ ส่วนเพลง เอ้ย ขอโทษค่ะ ส่วนท่าชักแป้งผัดหน้าใช้ในเพลงนั่นแหละ ใช้ในเพลงชาวไทยนั่นเองถูกไหม แอบได้คำตอบแล้วเนาะ ส่วนท่ารำสายใช้ในเพลงลำซิมาลำ น้องทุกคนร้องได้แล้วเนาะ ลำมาซิมาลำ ร้องลำกันให้สนุกเนาะ พี่เขินนะ พี่ร้องให้ฟัง เพราะฉะนั้น น้องได้คำตอบแล้วเนาะว่าเพลงชาวไทยใช้ท่าคือท่าชักแป้งผัดหน้าซึ่งตรงกับช้อยข้อคอควายนั่นเอง ทีนี้อันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายของวิชาศิลปะในข้อสอบ O-NET ปีพ.ศ. 2552 แล้วเนาะ ก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีนะคะ